ถ้านั่ง time machine กลับไปเจอตัวเองตอนม.2 ได้จะแนะนำอะไร พอเริ่มจดปากกาเขียนไปเรื่อยๆ ตอนจบประหลาดมากเลยครับ มันกลายเป็นว่า ผมบอกตัวเองว่าผมจะไม่แนะนำอะไรเขา แต่ผมจะถามเขาแล้วผมจะขอบคุณเขา Journal จัดระเบียบใจต้องเขียนด้วยมือด้วยนะเขาใช้คำว่าเขียนด้วยมือนะครับ มันจะดึงตัวตนของเราออกมา แปลโดยสำนักพิมพ์ we learn ราคา 225 บาท คอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า การเขียนจะช่วยให้เข้าใจตัวเอง และมีมุมมองต่อเรื่องในอดีตที่เปลี่ยนไป ความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมก็เปลี่ยน หนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของการวัดคลื่นสมองครับ ตอนนี้หลาย ๆ ท่านไม่แน่ใจว่าสังเกตตัวเองกันไหมว่าเดี๋ยวนี้เราพิมพ์เยอะกว่าเขียน ผมก็เพิ่งมาตระหนักรู้เหมือนกัน เพราะว่าแม้กระทั่งเป็นนักเขียนเราก็พิมพ์อยู่ดีเนาะ <laughs> มันไม่เรียกนักพิมพ์เราเรียกนักเขียน เขาไปทำการทดลองมา ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะเคยอ่านแล้วแหละว่า การเขียนเนี่ยมันทำให้เชื่อมโยงกับสมองได้ดีกว่านะครับ การพิมพ์ ผมก็มานั่งนึก คือสมมุติว่าถ้าเราเขียนกอไก่ สมองหลาย ๆ ส่วนของเราจะทำงานครับ แต่ถ้าเราพิมพ์กอไก่ มันคือการกดแป้นหนึ่งครั้ง ซึ่งบางทีเราไม่ได้มองเลยนึกภาพออกใช่ไหมครับ ถ้าใครพิมพ์สัมผัสเก่งๆอ่ะคุณพิมพ์ด้วยความรู้สึกอัตโนมัติ แต่ถ้าคุณเขียนกอไก่อ่ะสมองมันทำงานค่อนข้างเยอะ คุณจะต้องจินตนาการกอไก่ ถึงแม้ว่าคุณจะชินแค่ไหนก็ตาม แต่แล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณเขียนกอไก่ เขาไปทำการทดลองส่วนตัวก็คือเขาก็ใส่เครื่องวัดคลื่นสมอง มันเกิดคลื่นอัลฟาขึ้นมาครับ ในขณะที่พิมพ์มันมักจะเกิดขึ้นเบต้าทีนี้อัลฟากับเบต้าต่างกันยังไงคลื่นอัลฟาเนี่ยมักจะเป็นคลื่นที่ทำให้เราเกิดความคิดใหม่ๆ ถ้าพูดง่ายๆก็คือคลื่นความคิดที่เป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับ แล้วมันจะเป็นช่วงคลื่นที่ทำให้เรารู้สึกสงบแล้วก็ผ่อนคลาย ในขณะที่การพิมพ์ทำให้เกิดขึ้นเบต้าครับ ซึ่งมันก็เป็นคลื่นที่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่ามันมีความยุ่งเหยิงมากกว่า มีความถี่น่าจะสูงกว่า แล้วมันก็มักจะเกิดตอนที่เราทำงานง่าย ๆ ที่มันไม่ซับซ้อน แต่ว่าเขาโน้ตไว้นิดนึงว่าเวลาที่เราเครียดหรือเวลาที่เราหงุดหงิด เราก็มีคลื่นนี้ได้ ในขณะที่ถ้าเรามีคลื่นอัลฟาเรามักจะไม่อยู่ใน state ที่เรารู้สึกเครียดหรือรู้สึกหงุดหงิดประโยชน์ของการที่เขียนน่ะสรุปออกมาได้อะไรบ้างเนาะเขาแบ่งออกเป็น2ด้านใหญ่ๆเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเขียนหรือว่าจดบันทึกบ่อยๆเนี่ย <clears throat> ด้านแรกก่อนด้านสุขภาพเนี่ย3ข้อที่เป็นประโยชน์ที่ผมคัดมาให้คือเข้าโรงพยาบาลน้อยลงครับ2คืออารมณ์ดีขึ้นครับ3คือปมในใจคลี่คลาย อันนี้คือข้อดีที่เกี่ยวกับด้านสุขภาพโดยตรงทีนี้อีกด้านหนึ่งที่เขาสรุปเอาไว้คือด้านเรื่องของพฤติกรรม แล้วก็การเข้าสังคม คุณจะขาดงานน้อยลง <laughs> ถ้าใครรู้สึกว่าตรงนี้ขาดงานบ่อยไม่อยากไปทำงานอะไรอย่างนี้ลองจดบันทึกดูครับเผื่อจะช่วยได้ หางานใหม่ได้เร็วขึ้นอันนี้ก็น่าสนใจคือในหนังสือไม่ได้บอกเอาไว้ว่าเฮ้ยมันเป็นอ้างอิงมาจากอะไรแต่เขาสรุปว่าการที่คุณจดบันทึกมันคงคล้ายๆกับว่าคุณเข้าใจตัวเองว่าคุณชอบหรือคุณไม่ชอบอะไร และอะไรคือจุดแข็งจุดเด่นมั้งเดาเอานะแล้วคุณก็ไปสมัครงานแล้วทำให้คุณน่ะเหมือนกับอธิบายตัวตนได้ดีขึ้นเดาเอานะครับ3คือความสามารถในการเล่นกีฬาดีขึ้นอันนี้ไม่มีข้อมูลเลยจริงๆเดาไม่ได้เลยจริงๆว่าการจดบันทึกทำไมให้เราเล่นกีฬาได้ดีขึ้น ที่ผมชอบเพิ่มเติมอีกคือหนังสือเล่มนี้มันจะมีเทคนิคครับหลากหลายเนาะในการเขียนให้ลองเขียนทันทีที่ตื่นครับ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขอ่ะก็คือไม่ตั้งก่อนด้วยว่าจะเขียนเรื่องอะไรตื่นเช้ามาก็ลองเขียนเลยโดยที่ไม่หยุดเขียนเลยเนาะเขียนให้ได้ประมาณ3หน้าเวลาที่เขียนแบบที่ไม่ต้องคิดมาก่อนเราจะได้อะไรใหม่ๆที่ซ่อนอยู่ในตัวถ้าเราคิดก่อนว่าเราจะเขียนอะไร เราจะได้เฉพาะสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วแต่ถ้าเราเขียนโดยที่เราไม่คิดไม่ต้องมีไวยากรณ์ไม่ต้องมีอะไรเราเขียนไปเรื่อยๆเนี่ยครับบางทีในขณะที่เราเขียนน่ะมันจะผุดอะไรออกมาคือถ้าเราเขียนตอนตื่นสมอง logic จะยังไม่ทันตื่นวันเราประมาณนี้ไม่รู้ว่ามีใครเป็นไหมคือแบบตื่นเช้ามาแล้วมันยังแบบ set up ไม่ได้อะไรเงี้ยเราบอกเขียนเลยตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวเราสมองเรากับจิตเขาเรียกว่าใต้สำนึกของเรา มันทำงานร่วมกันแล้วมันจะออกอะไรออกมาที่น่าสนใจได้ถ้าเราไม่รู้จะเริ่มจากการเขียนอะไรอย่างฟังเนี้ยวันนี้ฟังเสร็จนะไปซื้อมาอ่านแล้วอยากลองจดบันทึกดูแต่ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรเขาบอกว่าหัวข้อที่ง่ายที่สุดเลยคือทำไมถึงไม่อยากเขียนทำไมถึงไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไรก็เอาไอ้หัวข้อนั้นแหละมาตั้งดื้อๆเลยแล้วก็จะพบว่าจริงๆคุณเขียนได้ เทคนิคนึงที่เขาบอกก็คือเขียนตามระยะเวลาถ้าคุณมีเวลาเขียนต่อเนื่องได้5นาทีมันจะเหมาะกับการใช้ตรวจสอบความคิดแล้วก็ความรู้สึกผมก็นั่งอ่านแล้วผมก็คิดว่าอ๋อถ้าเกิดคุณประชุมเสร็จ แล้วคุณแบบรู้สึกบางอย่างแล้วคุณอยากจะ release มันเพื่อจะไปเข้าประชุมถัดไปแต่คุณระบายให้ใครฟังไม่ได้คุณก็เขียนเอาแล้วมันจะเช็คได้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกโมโหคุณรู้สึกเครียดคุณรู้สึกกังวลเดี๋ยวมันจะผุดออกมาแล้วพอคุณเห็นปุ๊บ คุณก็จะไม่ใช่สิ่งเดียวกับสิ่งนั้นแล้วอันนี้ฟังแล้วอาจจะดูงงๆนิดนึงอธิบายเพิ่มอย่างนี้ก็ได้เวลาคุณเห็นคนโมโหคุณไม่ได้โมโห เก็ตไหมเวลาคุณเห็นคนที่เขาโมโหคุณไม่ได้โมโหคุณสังเกตว่าคนคนนี้โมโหอยู่ซึ่งจริงๆแล้วแสดงว่าโมโหกับคุณไม่ใช่สิ่งเดียวกันหนังสือเล่มนี้พยายามพูดคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะเขียนเพื่อจะให้เรารู้ได้ว่าไอ้ความรู้สึกนี้กับตัวเราอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งเดียวกันแยกออกจากกันได้อันนี้คือ5นาทีทำแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดคุณมีเวลาประมาณ 10-15 นาที มันจะใช้สำหรับการทบทวนทั้งวันเพื่อปล่อยวางบางคนมีอาการนอนไม่หลับบางคนมีอาการกังวลใช่ไหมครับการเขียนคุณจะเคยเจอหนังสือหลายๆเล่มที่บอกว่าให้เขียนก่อนนอนอะไรเงี้ยมันก็ช่วยได้ในการที่แบบอ๋อโอเคคุณได้เอาสิ่งที่คุณคิดไว้หรือว่าวนในหัวนะเอาลงมาใส่กระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นคุณก็ปล่อยวางแล้วคุณก็ไปนอนได้แต่ถ้าคุณเขียน20นาทีนะมันก็จะเหมาะกับการที่คุณแบบกำลังเจอเรื่องกวนใจเจอปัญหาแล้วคุณก็เผชิญหน้ากับมันอย่างตรงไปตรงมาที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้แนะนำเทคนิคอย่างเดียวสุดท้ายคุณก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าคุณจะเขียนอะไรเนี่ยในเล่มนี้ผมว่าเกินครึ่งอ่ะมันคือแบบฝึกหัดครับยกตัวอย่างเช่นเขาจะมีหัวข้อถ้านั่ง time machine กลับไปเจอตัวเองตอนม.2 ได้จะแนะนำอะไรผมก็ลองเขียนดูครับแล้วก็ตั้งเวลานะว่า5นาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่หยุดปากกาเลย อาจจะมองเห็นไม่ชัดแต่มันก็จะได้ประมาณเนี้ยเนี่ยก็คือเขียนไปเรื่อยๆเลย ปรากฏว่าไอ้ความรู้สึกที่บอกว่า คิดก่อนเขียนนะมันก็ยังมีเนาะว่าด้วยความที่แบบว่าเราทำงานน่ะมันก็เลยเกิดการคิดก่อนเขียนนะครับผมก็นั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเขียนเนาะก่อนที่ผมจะลงมือเขียนนะอันนี้เล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังก่อนที่ผมจะเริ่มลงมือเขียนนะ ผมคิดว่าผมจะไปแนะนำ เรื่องการเงินเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องสุขภาพนู่นนี่นั่น คิดก่อนเนาะแล้วก็พอเริ่มจดปากกาเขียนไปเรื่อยๆตอนจบประหลาดมากเลยครับมันกลายเป็นว่า ผมบอกตัวเองว่าผมจะไม่แนะนำอะไรเขาแต่ผมจะถามเขาแล้วผมจะขอบคุณเขา ที่ คุณหมายถึงว่าตัวผมเองตอนอายุ14อะเนาะม.2 อะเป็นคนแบบเนี้ยเป็นคนที่ตั้งใจเป็นคนที่ทุ่มเท มันเลยทำให้ผมมีวันนี้เฮ้ยผมว่าตอนก่อนผมเขียนนะผมไม่รู้เลยว่าผมจะเขียนแบบนี้คือผมคิดเอาไว้ว่าแบบเราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะนึกออกว่าอายุ40กว่าแล้วเราจะไปสอนเด็กอายุ14ให้มันแบบเข้าใจโลกอะไรประมาณนี้กลายเป็นว่าพอเขียนเสร็จอ่ะเฮ้ยเราอยากขอบคุณเขาอย่างเดียวเลยเราไม่ต้องการจะบอกอะไรเลยเพราะว่าเขาเป็นตรงนั้นน่ะมันเลยทำให้เรามีวันนี้ถ้าเราไปบอกเขาอ่ะแล้วเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตอ่ะแล้วมันเชื่อมโยงกับตัวเราตอนนี้ด้วยเราจะกลายเป็นคนแบบไหนวะไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือว่าแย่ลงหรือว่าชีวิตเปลี่ยนไปหรือไปทำให้ใครเปลี่ยนชีวิตหรือเปล่าเราจะได้แต่งงานกับคนที่อยู่ด้วยกับเราปัจจุบันนี้ไหมภรรยาคนปัจจุบันเราจะมีลูกที่น่ารักเหมือนตอนนี้ไหมก็กลายเป็นว่างั้นไม่บอกอะไรเลยแล้วกันกลับไปขอบคุณเขา ไม่น่าเชื่อเนี่ยก็เลยบอกว่าเขียนมันทรงพลังเหมือนกันเนาะนี่เป็น section ง่ายๆที่ผมลองกับตัวเองแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราห่างเหินการเขียนมานานมาก อีกเรื่องนึงที่เชียร์เรื่องนี้เพราะว่า ผมไม่รู้ว่ามีใครที่คิดคล้ายๆผมหรือเปล่าคือเดี๋ยวนี้ จดก็คือแบบ take note อันนี้เล่าแบบส่วนตัวเนาะก็คือ take note อ่ะจะรู้สึกว่าแบบไก่เขี่ยใช้คำนี้แล้วกัน <laughs> คือมันจะไก่เขี่ยกว่าเดิมเยอะมากคืออันนี้ก็จะดูเหมือนจดสวยใช่ไหมครับแต่ผมอะนั่งกลับมานั่งอ่านอะมันอ่านไม่ออก <laughs> มันอ่านไม่ออกอะคือกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เดิมๆก็ไม่ใช่คนลายมือสวยอยู่แล้วอะแต่ว่า เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าตัวเองอะเขียนไว เขียนแล้วใจไม่อยู่กับที่ตัวเองเขียนนะไอ้ section เมื่อสักครู่อะมันเหมือนแบบเราได้ทำงานตัวเองแล้วก็ได้ค่อยๆจดได้ค่อยๆเขียนนะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้มนุษย์เราเร่งรีบตลอดเวลา มันเลยทำให้เราแบบ แม้กระทั่งเขียนนะเรายังไม่โฟกัสเลยอะไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันไหมเวลาเราอยู่กับตัวเองแล้วเราเขียนนะมันทำให้เราแบบ deep down ลงไปทำงานกับตัวเองได้ดีขึ้นเราก็รู้สึกสังเกตได้ดีขึ้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าได้ section ที่ดีกับตัวเองมานะครับจากการลองง่ายๆเท่านั้นเองซึ่งในนี้มีแบบฝึกหัดอีกเยอะเลยยกตัวอย่างเช่น ถ้าได้กระเป๋าโดราเอมอนมาใช้ได้1ปีเต็มจะทำอะไร ถ้าเป็นเจ้าของเป็นเศรษฐีเงินพันล้านจะใช้เงินทำอะไร หรือถ้ามีชีวิตที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเลย1ปีสิ่งที่คุณจะทำคือมันจะมีแบบฝึกหัดให้คุณได้ลองเขียนนะผมก็รู้สึกว่ามันสนุกดีนะอะไรเงี้ยก็เชียร์ว่าให้ไปลองหามาอ่านกันดูนะครับ